สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel LEGO จีน LOVER นะครับผมแหมห่างหายไปนานเลยนะครับอ่าอันนี้ผมก็อ่าเป็นไลฟ์สดด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็คือจะบอกว่าเดี๋ยวผมพอจะมีเวลาว่างแล้วเราจะกลับมาต่อเลโก้กัน ก็จะมีเลโก้ที่ผมซื้อไว้นะ หลายชุดเลยยังไม่ได้ต่อมีทั้งแบทแมนนะอ่ามีไอรอนแมนชุดนี้แล้วก็มี Transformer ชุดข้างหลัง แล้วจริงๆผมซื้อ Spy X Family มาด้วยแต่ว่าโดนพ่อค้าโกงไป จริงๆ พ่อค้าคนนี้ผมก็ซื้อกับเขา pre-order มานานนะหลายชุดเลย แต่ว่าครั้งนี้เขาหายไปเลย <laughs> ก็เป็นว่ามีหลายชุดที่ซื้อไปแล้วไม่ได้ของนะอ่าแต่ก็มีหลายชุดที่ซื้อไว้แล้วยังไม่ได้ต่อนะ ก็จะ อ่าสัญญาว่าจะพยายามกลับมาต่อ แล้วก็กลับมาอัพคลิปอัพวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะอ่าให้ได้มากที่สุด อ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงปลายปีเนี่ยผมก็ติดโควิดไปก็เลยทำให้ผมเนี่ยอ่าไม่ได้เล่นเลโก้เลย รวมถึงอ่าพอ ผ่านจากโควิดก็เข้าช่วงเทศกาลปีใหม่ตรุษจีน งานผมมันก็เลยเยอะ ก็ชุดนี้ก็จะมี P R C K นะครับผมเป็น Iron Man นะครับ Hero Gathering อันนี้เป็น สิบสอง in หนึ่งเลยนะ I am Iron Man Stark Industry ก็สามารถที่จะเอาอ่าทั้ง สิบสอง อันเนี่ยมารวมกันเป็นอ่าเหมือนกับเป็นแลบของ Iron Man ได้ แล้วก็โดยกล่องของมันเองก็สามารถ อ่าเป็นชุด stable อ่าชุด stand ตั้งสวยๆ ด้วยตัวมันเองก็ได้นะ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทยอยต่อให้ชมกันอ่าสำหรับอ่า ช่อง LEGO จีน LOVER อ่า จากนี้ก็จะพยายามมาเล่นมากขึ้นนะ ก็สัญญาว่าจะมาเล่นมากขึ้นต่อมากขึ้นให้เพื่อนได้ดู แล้วยังมีหลาย ๆ ชุดที่ผมค้างคาไว้นะครับ อย่างนารูโตะเนี่ยผมก็ยังเอาให้ดูไม่จบใช่ไหมนารูโตะก็ยังไม่จบอ่าชุด Sample Box ที่เป็นอ่า ร้านค้าแบบนี้ก็ยังขาดอีก สาม กล่องก็ยังไม่จบนะเออก็เดี๋ยวจะมาทยอยต่อกันให้ครบให้จบ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจออกมาใหม่ ก็จะอ่าซื้อมาแล้วก็มาต่อให้เพื่อนได้ชมกันสำหรับไลฟ์สดนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็มาพูดคุยกันเฉยๆสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวผมจะ หาเวลามาต่อ แล้วก็อัพที่ผมซื้อไว้เนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมได้เยอะที่สุด โอเคสำหรับวันนี้ LEGO จีน LOVER ก็แค่นี้แหละครับผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาทักทายเพื่อจะบอกว่าจะกลับมาต่อแล้วอ่าสวัสดีครับ ขอโชคดีทุกคนนะครับผม สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับ โอเค